สูตรลดคอเลสเตอรอล เร่งการเผาผลาญพลังงาน ควบคุมน้ำหนัก สลายไขมัน สอง เท่า สวัสดีครับ Kumviang Natural Farming นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆ ให้ได้รู้จักกับคอมบูชาสูตร Iceland Girl หรือว่าสูตรสาวชาวเกาะนะครับ นอกจากนั้นผมจะแนะนำวิธีการดื่มคอมบูชาสูตรนี้ให้ได้ประโยชน์สูงสุด ซึ่งจะช่วยลดคอเลสเตอรอลได้เป็นอย่างดี และนอกจากนั้นยังช่วยกระตุ้นร่างกายให้เผาผลาญพลังงานและสลายไขมันได้ถึง สอง เท่าเลยทีเดียว เมื่อพูดถึงคอมบูชานั้นนะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าคอมบูชานั้นมีหลายสีหลายแบบด้วยกันนะครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าคอมบูชาเหล่านั้นนะครับมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วนะครับคอมบูชา ตามสูตรดั้งเดิมนะครับจะมีอยู่ สาม สูตรหลักๆด้วยกันนะครับ ซึ่งถือว่า สาม สูตรนี้นะครับเป็นสูตรคอมบูชาในตำนานเลยทีเดียวนะครับ คอมบูชาโหลแรกทางด้านขวามือที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ชื่อว่าคอมบูชาสูตรทิเบตันนะครับหรือว่าสูตรทิเบตนะครับซึ่งคอมบูชาสูตรนี้จะมีความเข้มนะครับหรือมีสีเข้มมากกว่าคอมบูชาสี สูตรอื่นๆนะครับ ซึ่งนอกจากนั้นนะครับรสชาติเขาก็ค่อนข้างจะหนักกว่าสูตรอื่นๆด้วยเช่นกันนะครับคอมบูชาสูตรนี้เป็นสูตรดั้งเดิมของชาวทิเบตนะครับที่มีการ สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ซึ่งคอมบูชาสูตรนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรหนึ่งนะครับที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ และต่อมานะครับคอมบูชาที่ อยู่ตรงกลางนะครับคอมบูชาสูตรนี้นะครับคือคอมบูชาสูตรจันนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นคอมบูชาที่มีความเป็นเลิศนะครับทางด้านรสชาตินะครับเพราะว่ารสของเขาจะถูกปาก ผู้ที่ได้ลิ้มลองเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าเขามีรสชาติอมเปรี้ยวอมหวานนะครับและมีความซ่านิดๆดื่มแล้วจะสดชื่นมากและมีประโยชน์มากนะครับและคอมบูชา โหลที่สามนะครับคือโหลทางด้านซ้ายมือนะครับคอมบูชาสูตรนี้คือสูตร Iceland Girl นะครับเขาจะมีความเข้มกว่าสูตรจันนะครับแต่ความเข้มเขาจะไม่ถึงกับ เข้มเท่ากับสูตรทิเบตนะครับ คอมบูชา Iceland Girl นั้นมีต้นกำเนิดบนเกาะซินิเบลไอซ์แลนด์นอกชายฝั่งแคลิฟอร์เนียนะครับว่ากันว่ามีชาวเกาะผู้หนึ่งนะครับได้นำน้ำตั้งต้นและสโกบี้ของคอมบูชาสูตรดั้งเดิมไปที่เกาะแห่งนี้นะครับและเริ่มเลี้ยงคอมบูชาด้วยชาอูหลงนะครับและมีการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นหลายชั่วอายุคนจนทำให้คอมบูชานี้นะครับค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับและมีลักษณะที่โดดเด่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ว่ากันว่าถ้าหากใครได้ลิ้มลองนะครับคอมบูชาสูตรนี้นะครับจะต้องหลงไหลและประทับใจในกลิ่นและรสสัมผัสที่หอมสดชื่น ราวกับได้สัมผัสกับสาวชาวเกาะที่สดใส นอกจากนั้นคอมบูชาสูตรนี้นะครับยังเป็นการผสมผสานประโยชน์ของคอมบูชาและชาอูหลง ซึ่งเป็นชาที่นิยมมากของชาวจีนมามากกว่า สี่พัน ปีเลยทีเดียว การที่ชาวจีนนั้นดื่มชาอูหลงมาเป็นเวลานับหลายพันปีนั้น คงไม่ใช่เรื่องธรรมดาหรือเป็นเรื่องบังเอิญ คงจะมีความรู้บางอย่างที่ซ่อนอยู่ในภูมิปัญญาของชาวจีน จึงทำให้มีนักวิจัยสนใจวิจัยเกี่ยวกับชาอูหลงเป็นอย่างมาก ผลวิจัยเปิดเผยว่าในชาอูหลงนั้นอุดมไปด้วยสารที่มีชื่อว่าสารโพลีฟีนอล ซึ่งมีคุณสมบัติบำรุงเซลล์ต่างๆของร่างกายให้แข็งแรง และทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายของเราเสื่อมช้าลงด้วยเช่นกัน ช่วยยืดความเป็นหนุ่มเป็นสาวของเซลล์ต่างๆในร่างกาย ช่วยบำรุงผิวพรรณ ทำให้ผิวพรรณเต่งตึง ช่วยลดริ้วรอยบนผิว ทำให้ดูแก่ช้า ถ้าหากเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าอาหารของชาวจีนนั้นมักจะอุดมไปด้วยน้ำมันนะครับ แต่ว่าชาวจีนนั้นจะมีการดื่มชาตบท้ายหลังมื้ออาหารนะครับ นั่นเป็นภูมิปัญญาของชาวจีนโบราณที่จะชะล้างไขมันส่วนเกินให้ออกไปจากร่างกายนะครับ เพราะว่าคุณสมบัติอย่างหนึ่งของชาอูหลงนั้น คือเขาสามารถล้างไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ สารโพลีฟีนอลในชาอูหลงนั้นยังช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานในร่างกายของเราให้ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งจะช่วยลดน้ำหนักลดความอ้วนอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ ชาอูหลงจึงเหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักหรือว่าต้องการลดน้ำหนักนะครับ การดื่มชาอูหลงเป็นประจำนั้นจะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นชาอูหลงยังมีประสิทธิภาพมากในการช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน และยังมีคุณสมบัติบำรุงกระดูกทำให้กระดูกแข็งแรง และนอกจากนั้นนะครับชาอูหลงยังช่วยสามารถลดความเครียดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยปรับสมดุลในร่างกายและทำให้รู้สึกผ่อนคลาย สำหรับท่านผู้ชายนะครับที่มีอาการผมร่วงหรือว่าหัวล้านนะครับ ชาอูหลงเหมาะสำหรับท่านมากๆนะครับ เพราะว่าชาอูหลงนั้นช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนเพศชายนะครับ และยับยั้งการทำงานหรือว่าหรือว่ายับยั้งฤทธิ์ของฮอร์โมน ดี เอช ที นะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุของหัวล้านกรรมพันธุ์นะครับ ซึ่งเรื่องของฮอร์โมน ดี เอช ที นี้ผมได้อธิบายไว้แล้วนะครับ ในคลิปที่อธิบายเกี่ยวกับการรักษาผมร่วงนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ในช่องของเราได้เช่นกันนะครับ จะเห็นได้ว่าคอมบูชาสูตรไอซ์แลนด์เคลนั้นนะครับ เป็นการผสมผสานประโยชน์ของคอมบูชาและชาอูหลงได้อย่างลงตัว และในวันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในการผสมสูตรลดคอเลสเตอรอล สลายไขมัน เร่งการเผาผลาญพลังงานในร่างกายแบบสองเท่า นอกจากนั้นยังช่วยบำรุงผิวพรรณ ทำให้ผิวพรรณเต่งตึง และช่วยลดริ้วรอยต่างๆ ซึ่งจะทำให้เราดูอ่อนวัยอยู่เสมอนะครับ และนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีอาการท้องผูกเรื้อรัง ขับถ่ายไม่ปกติ หรือว่าเป็นโรคกระเพาะโรคกรดไหลย้อนนะครับ สามารถทานสูตรนี้ได้ และจะทำให้อาการดีขึ้นภายในหนึ่งสัปดาห์ด้วยนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจเราไปดูวิธีทำกันได้เลยครับ ส่วนประกอบก็มีเพียงไม่กี่อย่างนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ อาอย่างแรกนะครับก็เป็นเลมอนนะครับ ซึ่งผมหั่นเป็นแว่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆไม่สามารถหาเลมอนแบบที่ผมใช้ได้ก็สามารถใช้มะนาวที่เราสามารถซื้อได้ตามตลาดทั่วไปได้เลยนะครับ เราจะใช้มะนาวประมาณสองลูกด้วยกันนะครับ และส่วนประกอบต่อมานะครับ ก็เป็นน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งผมจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ซึ่งเป็นน้ำผึ้งป่าก็ได้นะครับ เป็นน้ำผึ้งเลี้ยงก็ได้ แต่ต้องเป็นน้ำผึ้งแท้นะครับ ส่วนประกอบต่อมาก็จะเป็นสะระแหน่นะครับ เพื่อนๆอา อาจจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่าสะระแหน่นั้น สะระแหน่นั้นเขามีประโยชน์มากนะครับ เพราะว่าสะระแหน่จะช่วยระบบการย่อยอาหารนะครับ นอกจากนั้นยังช่วยขับลม ถ้าหากเพื่อนๆชอบรสและกลิ่นของสะระแหน่ก็ใช้ได้เลยนะครับ เพราะสะระแหน่เขามีประโยชน์มาก แต่ถ้าหากเพื่อนๆไม่ชอบรสและกลิ่นของสะระแหน่ก็ตัดส่วนประกอบนี้ออกได้เลยนะครับ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับ เราก็จะลงมือทำกันได้เลยนะครับ โดยที่เราจะนำเลมอนนะครับประมาณสามชิ้นใส่ลงไปในแก้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเติมน้ำผึ้งนะครับ อาจจะเติมเพียงเล็กน้อยก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชอบน้ำผึ้งหรือว่ากลัวอ้วนนะครับ แต่ว่าจำเป็นจะต้องใส่น้ำผึ้งในสูตรนี้นะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมจะใส่น้ำผึ้งประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพราะว่าจะทำให้เครื่องดื่มชนิดนี้นะครับมีรสชาติที่อร่อยและดื่มแล้วสดชื่นมากนะครับ เพราะว่าน้ำผึ้งนะครับเขาสามารถบูสต์ร่างกายให้พร้อมกับการทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำสะระ สะระแหน่นะครับลงไปหนึ่งยอดนะครับ เมื่อนำส่วนประกอบทั้งสามอย่างลงไปในแก้วครบแล้วนะครับ เราก็จะทำการคลุกเคล้าส่วนประกอบทั้งสามอย่างนี้ให้เข้ากันนะครับ โดยการขยี้เบาๆนะครับ ให้แตกพอสมควรนะครับ เราก็อาจจะใช้อุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ ผมจะใช้สากเล็กๆในการขยี้เขาให้เข้ากันนะครับ เมื่อ วัสดุสามอย่างนั้นเข้ากันดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ผมก็จะเติมคอมบูชาสูตร Iceland Girl ลงไปนะครับ ซึ่ง นี่คือหน้าตาของคอมบูชาสูตร Iceland Girl ที่สามารถซื้อได้ในร้านค้าออนไลน์นะครับ ผมจะเติม คอมบูชาสูตร Iceland Girl นะครับ ลงไปประมาณ สองร้อยซีซีนะครับ ซึ่งปริมาณ สองร้อยซีซีนี้นะครับจะเพียงพอสำหรับการแบ่งดื่มสองครั้งนะครับ คือ ดื่มครั้งแรกคือก่อนอาหารเช้านะครับ ครั้งที่สองคือก่อนอาหารเย็นนะครับ เมื่อเทคอมบูชาลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เพียงแค่เราก็จะใช้ช้อนพลาสติกคนนะครับ การคนต้องคนด้วยเมื่อเติมคอมบูชาแล้วนะครับ จะต้องคนด้วยช้อนพลาสติกเท่านั้นนะครับ จะไม่ใช้ช้อนโลหะในการคนเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคอมบูชานะครับ เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้เครื่องดื่มที่มีรสชาติหอมและสดชื่นนะครับ ถ้าหากดื่มเป็นประจำแล้วนะครับ จะช่วยลดคอเลสเตอรอลนะครับสลายไขมันและเร่งการเผาผลาญพลังงานในร่างกายได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนั้นยังช่วยบำรุงผิวพรรณนะครับ ลดริ้วรอยต่างๆนะครับทำให้ดูอ่อนเยาว์ นอกจากนั้นนะครับสำหรับคนที่ ท้องผูกเรื้อรังหรือว่าการขับถ่ายไม่ปกติรวมถึงคนที่เป็น โรคกระเพาะโรคกรดไหลย้อนนะครับ ก็จะรู้สึก ดีขึ้นนะครับอย่างชัดเจนภายในหนึ่งสัปดาห์นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบสูตรนี้นะครับ ก็อย่าลืม ไปลองทำดูนะครับ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าถ้าหากต้องการซื้อคอมบูชาสูตร Iceland Girl นี้จะหาซื้อได้จากที่ไหนนะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อได้ ในร้านค้าออนไลน์ทั้งใน Shopee และ Lazada นะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆต้องการซื้อจากเราโดยตรงเราก็มีจำหน่ายด้วยเช่นกันนะครับ เพื่อนๆสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจของเรานะครับ เพจ Kumviang Natural Farming นะครับ หรือว่าโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สี่ แปด สอง แปด สาม สาม หรือว่า ไลน์ ไอ ดี Kumviang นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ